มาแล้ว มาแล้วครับ บ่ไปเฮ็ดบ่
ฮะ
บ่ไปบ่ บ่ไปบ่ ไปตอนไหน
กู้สะดุ้งกัน
กู้สะดุ้งอยู่ไส
ไปฮื้อสะดุ้งอยู่นี่
ของผู้ใด
ฮะ
ของผู้ใด
ของนี่ละ
สิไปกู้สะดุ้งไปเฮ็ดหยัง
เอาไปดักปลาอยู่บวก
สรุปว่าสิเฮ็ดบ่หม่องนี้ หม่องนี้สิเฮ็ดบ่
ฮะ
หม่องเก่าสิเฮ็ดบ่ หม่องเก่า หม่องเก่าสิเฮ็ดบ่
เฮ็ด แต่สิซ้ำ แต่สิไปคั่นคูเคิ่งหนึ่งก่อน
แม่น ถูกต้อง
คั่นสาทางเทิงก่อน
เออ มันหลา มันยาวโพด
มันสิบ่แล้ว
เออ ตอนแลงสิเฮ็ดบ่ ตอนแลง เล่นบ่ เล่นสงกรานต์นำเขาบ่นี่
ฮะ
เล่นสงกรานต์นำเขาบ่
สงกรานต์
เออ เออ บ่พักเลยเนาะ
เล่นบ่เป็น
สิวิดน้ำอย่างเดียวบ่
มาสาน้ำอย่างเดียว
ไปกู้สะดุ้ง
มาสาปลา บ่มาสาน้ำ
เออ สาปลา เอาผิด มื้อพักก่อนแม่นบ่นี่
ฮะ
ไปกู้ยามใดบัดนี้
กินข้าวเที่ยงก่อนไหม
บ่ เฮ็ดหยังกิน
เด้อ
ต้มปลา ต้มปลาคือเก่า
ต้มปลามันขึ้นนี่ล่ะ
เออ ลองต้มปลา
มีเงินใส่บ่มาใส่นำแน่นี่
เงินบ่มีแล้ว เอฟซียังบ่ได้โอนมาอยู่ เอฟซี
มีเงินซื้อยาสูบเลยนี่
เอฟซียังบ่นี่อยู่
ฮ้อนตายเนาะซั่น
ฮ้อนอยู่แหล้ว เบิ่ง แหนี่ แหนี่ บัดนี้เอา เพิ่นเอาแหมาให้นี่ วานนี่เลย
โอ้ย น้ำเลิก
สิไปหว่านไส วานนี่
มีอยู่หม่องสิหว่าน
อยู่ไส
พุ้น ฝั่งพุ้น
ฝั่งพุ้นไปสิ เดี๋ยวพาไปหว่าน เดี๋ยวเขาเจ้ากำลังส่งแหมาให้
ได้มาแล้วบ่เด่น
ยังมาบ่ฮอด สิไปกู้สะดุ้งแล้วสิไปดักหม่องนั่นบ่ หรือว่าสิใด
สิไปกู้สะดุ้ง
เออ
ไปวางหม่องสิคั่นคู
เออ มื้ออื่นบ่หรือมื้อนี้ มื้อนี้หรือมื้ออื่น
มื้ออื่น
มื้อนี้เฮ็ดหยังบัดนี้
มื้อนี้เซาเมื่อยกันยังวะ
มื้อนี้เซาเมื่อยสินอนนี่ เล่นอยู่นี่ก่อน
จักหน่อยก็เข้าเมือแล้ว
เข้าไปอยู่บ้าน
ฮะ
สิไปเอาหยังอยู่บ้าน
ไปนึ่งข้าวตั๊ว
หม้อแบตเขากำลังส่งมาให้
บ่
เออ ไปหาเขียด
ผู้ใดส่งมาให้
เอฟซีเจ้าตั๊ว
บ่
เออ ขอบคุณเขาเจ้านำแน่ ขอบคุณเขาเจ้านำแน่ ขอบคุณเขาเจ้านำแน่
เห็นหรือบ่
เออ เขาเจ้าเห็นอยู่แหละ
ขอบคุณหลายๆ เลยส่งของมาให้อ่ะ
เออ เจ้าสิ แล้วหน้าฝนเจ้าสิไปอยู่ไสบัดนี้ หน้าฝนสิไปอยู่ไส
หน้าฝน
เออ
หน้าฝนก็อยู่นี่แหละเนาะ
อยู่หม่องเก่านี่ นอนนี่อยู่หม่องนี่ หาปลา
เฝ้าสะดุ้ง
เจ้าก็หาปลาอยู่นี่ประจำ
ยามฝนมันถืกเด้อปลา
เออ
ปลาโดบาดเนี่ย ปีกายนี่ปลาโดเต็มถัง ลูกปลาโดตัวซ้ำเนี่ย
เออ
แดงจื้อครึ่ง ป๊าดที่โถ
เจ้าเฮ็ดได้บ่ เจ้ายกได้
ได้จิตเอาไปขายได้ 1,000
เขาเจ้าแบ่งเจ้าบ่ เขาเจ้าแบ่งเงินเจ้าบ่
ฮะ
เขาเจ้าได้ให้เงินมันเจ้าบ่ล่ะ เขาเจ้าได้ให้เงินเจ้าบ่
โอ้ย มันสะดุ้งเขาเจ้าเนาะ บ่แม่นของเจ้าของ
เจ้าก็หาปลากินไปมื้อๆ เจ้าอยู่สิหมดมื้อหมดเว็นเลยแม่นบ่
แม่
เจ้ามาเฮ็ดหยัง <laughs> กูสะดุ้ง มื้ออื่นนี่จังนำต่อ บ่หยุด
มื้ออื่นสาวต่อ มื้อนี้พักก่อน เมื่อยแฮง
บ่ เออ มันก็ต้องธรรมดา ความเมื่อย ความอยาก ความลำบาก
จักรยานก็ได้แล้ว
เพิ่นเอามาให้ ของผู้ใด
ของตาจ้อน
ตาจ้อนเอามาให้บ่
ซื้อได้ 300 หั่นน่ะ
เจ้าเอาเงินมาใส่ซื้อ
ฮะ
เขาได้เอาเงินให้เจ้า
เอาก็ยังว่าซื้อก็ยังว่า
ซื้อกับเจ้าตอนไหน
ซื้อบ่ทันได้ให้เงินเด้
บ่
มื้อเช้านี่
บ่ โอ้ ซื้อผู้ใด ตาจ้อนใด
มื้อจังเฮ็ดตาจ้อนติ
บ่ หม่องร้านค้านั่นบ่
เลยร้านค้ามา
บ่
มันมีหลังเดียวอยู่มันนอกหมู่หั่น
เจ้าซื้อแต่ยังบ่ได้ให้เงินเขา
เออ
เจ้าจะซื้อหาปลา หา
เดือนหน้าพุ้นเนาะ
เดือนหน้า
เดือนหน้ามันสิจ่าย
เออ เอา คือเอฟซีเขาเห็นใจเขาก็สิโอนเงินมาซื้อให้ดอกว่า 300 หนึ่ง